บี อี ซี Tero True Visions และ SoSo เปิดประสบการณ์ของมหกรรมความบันเทิง Pop Culture ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย Bangkok Comic Con and Anime Festival Asia Thailand สองพันสิบห้า
สวัสดีครับเอ่อปีนี้นะครับ B.Duck ได้กลับมาในงาน Bangkok Comic Con อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นปีที่สองนะครับเอ่อปีนี้เรานำเอ่อ B.Duck Pop-up Cafe สาขาแรกของโลกมาเปิดตัวที่นี่นะครับ ซึ่งเอ่อเราจะมีเมนูพิเศษเกี่ยวกับพวกของกินกับน้ำดื่มสดชื่นสดชื่น มีมาพิเศษโดยเฉพาะ B.Duck โดยเฉพาะเลยครับ มีมีอะไรบ้างครับ
อ่าในงานใช่ไหมคะ Bduck Cafe เราก็จะมีไฮไลท์ของเราจะมีไอศครีมค่ะไอศครีมของเราเนี่ยคือเป็นเอ่อไอศครีมเจลาโต้ค่ะ แต่ว่าเป็นแบบ low fat นะคะ แล้วเราก็ที่สำคัญคือมีมาการอง อันนี้ไฮไลท์สุดๆเลยค่ะ ก็คือบนมาการองของเราเนี่ยจะ special มีหน้าเป็ด Bduck สกรีนอยู่นะคะ ซึ่งก็มีด้วยกันประมาณ สิบเอ็ด รสชาติค่ะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้เลือกกินมากมายเลยค่ะ
ครับก็ฝากติดตามเอ่อ B.Duck Cafe ด้วยนะครับเอ่อทางถ้าทางใน Facebook ก็ติดตามทาง B.Duck Thailand นะครับ แล้วก็ทาง Instagram ก็จะเป็น bduck underscore th นะครับ สามารถมาที่งานเอ่อ Bangkok Comic Con ได้ตั้งแต่วันที่สามถึงสามสิบ ถึงวันที่ สาม นะครับ ครับ
ร่วมสัมผัสจินตนาการไม่มีวันสิ้นสุดไปกับ Bangkok Comic Con and Anime Festival Asia Thailand สองพันสิบห้า สามสิบ เมษายน ถึง สาม พฤษภาคมนี้ที่ไบเทคบางนา ข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokcomiccon ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท animefestival ดอท asia สนับสนุนโดย True Corporation Toyota สร้างสรรค์โดย บี อี ซี Tero True Visions และ SoSo